จุงกะแดนแซบอยู่มาพี่น้อง ทำกาแฟ พอดีเราไปซื้อกาแฟสดมา ตั้งแต่ สี่โมง เพิ่งจะได้กิน มา สดจริง อร่อยจริง ต้องกินกับเบล นี่ กินตอนหกโมงแล้วจะไปนอนตอนไหน
อยากน้องนางอยู่อ่ะ
พี่น้องเอ๋ย รสชาติขมมาก เราจะ เป็นกรดเป็นกรดอันนี้เป็นกรดอันนี้เป็นเบสกรดเบสหรือด่างใช่ไหม เราจะผสมกรดลงไป เป็นอเมริกาโน่ ไม่หวาน เออ ไม่ดี ไม่ต้องผสมน้ำ เอาอันนี้กินดีกว่า อันนี้ไว้กินดีกว่า ถ้าผสมน้ำแล้วรสชาติมันจะเจือจาง บีบเข้าไปเลยครับ ใส่สองมิล พี่น้อง ดูสิรสชาติครั้งแรกนะครับเนี่ย เคยกินแต่ แบบเขาชงมาสำเร็จรูปเป็นแบบอเมริกาโน่ มะนาว น้ำมะนาวแต่เขาใส่มะนาวโซดาแต่เขาใส่น้ำเชื่อมไง เราจะไม่ใส่ ได้อะไร
ครับ
ดูอะไร
ดูคลิปตลกครับ
โอ้มันฟังไม่ออก อเมริกาโน่
มันแก้มบอก
เลมอน มะนาว อเมริกาโน่มะนาว มา จะชิมดูครับ ที่แรกเราจะไม่โคลีนะครับเราจะชิมเลย กดไลค์กดแชร์ กินกาแฟตอนหกโมงแรงจะไปนอนตอนไหน ว้าว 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 ความขมกับความเปรี้ยวมันเข้ากัน ตัดกันเสยพี่น้องเลย ว้าว on rocks นี่น้ำมะนาวของเรา เราจะไม่ทิ้ง รสชาติได้นะ ว้าว on the rocks.